เอาละค่ะทุกคน คราวนี้ก็รู้ไปแล้วนะคะว่าจะมาใช้อยู่ 2 ตัวเนาะก็คือแอป UWorld นะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็น ATI ที่เป็น The Comprehensive นะคะ เป็น RN Review เป็นหนังสือเนาะเบาๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะหนักไปทาง UWorld นะคะ ก็ จริงๆแล้ว goal ของจามอะจะทำข้อสอบทุกวันวันละ 75 ข้อ แต่ถามว่า <laughs> พอมาถึงวันจริงๆอ่ะมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ทุกคน คือบางวันอ่ะ คือกลับมาก็คือเหนื่อยมากแล้วอะไรเงี้ย บางวันก็คือแบบ skip ทำหรือว่าบางวันก็รู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้ไม่ทำพรุ่งนี้ค่อยทำไปทีเดียว 200 ข้ออะไรเงี้ย แต่พอแบบมันก็ไม่ถึง goal จริงๆอะนะทุกคน ดังนั้นอะ ถ้าคนไหนที่แบบว่ามีตารางเวลาการเรียนการ study ดีๆอะ ก็ดีกว่านะคะ อย่างของแจมเองอะแจมรู้สึกว่าแบบว่าไม่ค่อยมีระเบียบหรือว่าไม่มีวินัยเลยเท่าไหร่ เออ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะ มาถึงวันก่อนสอบบ้างนะคะ คือก่อนสอบ1วันอะแจมกับเจฟฟี่ต้องขับรถไปฟีนิกซ์ใช่ไหม แล้วก็ไปนอนที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เราอยู่โรงแรมอะเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็แบบเฮ้ยก็คือก็ทำข้อสอบมาทุกคนก็ทำข้อสอบอะไรเงี้ย ก็พยายามแบบจะอัดไว้จะต้องทำให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ สามีอยากเป็นสามีดีเด่นอีกแล้ว สามีก็บอกไม่ได้ เธอต้องนอนแล้วนะ เธอต้องนอนแล้ว เพราะว่า เธอจะต้องแบบมีเวลานอน เพราะว่าปกติอะทุกคนจะมันจะเป็นแบบ procrastinator นึกออกไหม คือสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้สอบอะจะสามารถที่จะบอกว่า ทำข้อสอบยาวไม่ต้องนอน หรือบางทีก็แบบว่า ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านไปนอนไม่หลับอะไรเงี้ย เออแต่สามีก็จะแบบบังคับว่าเธอต้องนอน เธอต้อง relax นะพรุ่งนี้เธอจะได้แบบว่ามีกำลังมีแบบสมองปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนอนแต่จำได้ก็จำก็นอนเที่ยงคืนอยู่ดี <laughs> สอบ8 โมงก็คือก็ยังนอนเที่ยงคืนอยู่ดีนะทุกคน ก็นอนแต่ถามว่านอนหลับไหมก็นอนไม่หลับหรอกเพราะอะไรตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ก็หลับก็จำว่าจำน่าจะนอนประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะก่อนสอบอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็คือเราได้ยังได้พักสมองนิดนึงนึกออกปะเออ พอถึงตอนเช้าเนี่ยเราก็กะว่าเฮ้ยตอนเช้าว่าเราน่าจะได้อีกสักประมาณ100ข้อ50ข้อ100ข้ออะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าอะไรคะทุกคนตื่นก็คือ7 โมงเอ้ยตื่น6 โมง6 โมงครึ่งประมาณเนี้ยตื่นมาปุ๊บเราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวเตรียมอะไรก็คิดอยู่แบบ เฮ้ยจะแต่งหน้าหรือว่าจะอ่านหนังสือดีล่ะอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบไปสอบไม่สวยก็คือไม่ได้หรือเปล่าก็เลยเลือกแต่งหน้า <laughs> ความ คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปถึงที่สอบอ่ะมันก็น่าจะมีเวลานิดนึงเนี่ยน่าจะได้ประมาณ10-20ข้ออะไรเงี้ยเออแต่พอไปถึงจริงๆอะทุกคนเขาก็ให้เก็บทุกอย่างของทุกอย่างในล็อกเกอร์เอออันนี้แต่บอกนิดนึงนะคะว่า NCLEX เนี่ยเขาบังคับไม่ได้เชิงบังคับหรอกแต่ว่า เขาจะ ให้เราเป็น instruction ว่าเราอ่ะควรจะมาถึงที่สอบอ่ะก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง พอมันจะมีระบบระเบียบอะไรมากมายค่ะทุกคน เราก็ไปถึงก่อน 45 นาที แต่พอเราไปถึงปุ๊บอะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ ตอนที่ก็จะต้องให้เราทำนู่นทำนี่ให้เราเก็บของใส่ล็อกเกอร์ล็อกล็อกเกอร์ นั่นแปลว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า ทำอะไรได้เลยนึกออกไหม แล้วก็มือถือนะคะทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าถุงที่เป็นพลาสติกแบบเอาไว้แบบมันจะมีแบบกาวติดอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราเก็บมือถือปิดมือถือก่อนนะ ปิดมือถือเก็บเข้าไปในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ ปิดซีลซีลนะคะ แล้วเราก็ต้องเก็บไว้ในล็อกเกอร์เท่านั้น และเวลาที่เราจะเปิดถุงออกอ่ะ เราต้องมาฉีกหรือใช้กรรไกรตัดถุงอ่ะ เพื่อเปิดให้เขาดูว่าเราอ่ะแบบไม่ได้ access phone ไม่ได้แบบว่า แบบนึกออกไหมในระหว่างที่แบบว่าทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นาฬิกานะคะ ก็ห้ามเป็นนาฬิกาดิจิตอลต้องเป็นนาฬิกาที่เป็นเข็มเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะไม่มีนาฬิกาแต่ว่าในคอมพิวเตอร์มันก็มีนาฬิกาอยู่ดีเธอ มันก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เราจะต้องแบบว่าไปยื่น ID นะคะ แล้วก็ไปสแกนนิ้ว สแกนมือซ้าย สแกนมือขวา สแกนแล้วสแกนอีกอะไรเงี้ย เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นเรานะ เรามาสอบนะอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ <laughs> เหมือนจะเข้าห้องขังอ่ะทุกคน มันก็ต้องแบบมีการแบบว่าเหมือนนึกออกแบบว่า เอ้ย เราไม่มีอะไรในกระเป๋านะ กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เอาเข้าไปได้บ้างนะคะ ในห้องสอบก็คือมีแค่ตัวหัวใจสมองนะคะ แล้วก็ สามารถเอานาฬิกาเข้าไปได้แต่ว่าต้องห้ามเป็นนาฬิกาที่เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ น้ำยังเอาเข้าไปไม่ได้เลยทุกคน คือนอกนั้นอะเขาจะมีให้มาเลยสมมุติว่า กระดาษทด <laughs> กระดาษทดมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไวท์บอร์ดนะคะ คือมันสามารถเขียนไปแล้วก็ลบได้อะไรเงี้ยเขาก็มีให้ แล้วก็มีปากกาให้ มีหูฟังให้ มีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เครื่องคิดเลขเนี่ยมีให้อยู่ในคอม คือสามารถกดได้จากในคอม ประมาณนี้ จามก็ก็เดินเดินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ากูคงไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คงไม่ได้แบบ ไม่มีเวลามานั่งอ่านหนังสือหรือไม่ได้ไม่มีเวลามาทำข้อสอบแล้ว เพราะว่านึกออกไหมว่าของแบบถูกล็อกในล็อกเกอร์เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปในห้องสอบเลยก็ได้ พอเราเข้าไปในห้องสอบเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่าเริ่มทำข้อสอบได้เลย แล้วก็อ้าว เริ่มทำข้อสอบได้เลยเหรออะไรเงี้ย ทุกคนคราวนี้ความรู้สึกนะคะ ในการวันที่สอบนะคะ เป็นยังไง คือพูดเลยว่า เราค่อนข้างที่จะรู้ตัวนะว่าเราอ่ะมี anxiety เพราะว่าเหมือน ละอันหนึ่งคือนอนไม่หลับ แต่ก็ได้นอนบ้างนะ แต่ว่าก็คือนอนไม่หลับก็รู้ใช่ไหมว่าเออ anxiety แหละ แล้วก็รู้ว่าคนเวลาที่มันตื่นเต้นมากๆอะทุกคนใจมันจะเต้นใช่ปะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ปวดท้องอยากจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราอะก็คือถ่ายมาเรียบร้อยแล้วจากโรงแรมนึกออกปะก็คือเออเออนู่นนั่นนี่พอมาถึงห้องสอบเสร็จปุ๊บเข้าไปทำข้อสอบประมาณ1ข้อ2ข้อ3ข้ออยากถ่ายอีกแล้ว คือ anxiety แบบไม่ไหว เออ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าขออนุญาตไปนะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้าห้องสอบอะเขาก็ถามแล้วว่าจะเข้าห้องน้ำก่อนหรือเปล่า และอีนี่ก็คือไม่เข้าจ้า เข้ามาแล้ว โอเคแล้วอะไรเงี้ย ก็คืออ้าวจะต้องแบบขอแบบเออไปเข้าห้องน้ำอีกก็คือไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ suspicious ไงมันจะแบบเฮ้ยไปทำอะไรอะอะไรเงี้ย เออโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะนั่งทนไป ในระหว่างที่ทำข้อสอบอะทุกคน เราก็ต้องวาง ID ของเรานะคะ เออเราเอา ID เข้าไปได้ เออ ID ของเรานะ วาง ID เข้าไป ใน บนโต๊ะหรือบนอะไรก็ได้ หรือมุมไหนก็ได้ที่ มันจะมีกล้องอยู่ข้างบนอะ กล้องก็ต้องเห็น ID เราตลอดเวลาอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบ strict มาก ก็ไปนั่งทำข้อสอบ ทุกคนเชื่อป่ะว่ามัน anxiety มันแบบว่า แบบ กระวนกระวายใจมาก เพราะว่านั่งไปท้องก็ปวดใจก็คือเต้นตลอดเวลาจะแบบ palpitate แบบ ตุบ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 ใจเต้นแรงมาก แล้วก็คือรู้เลยเพราะว่าได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอะ่ะเพราะก็เลยรู้ว่าเออแบบว่าโห anxiety มันแบบ through the roof อะนึกออกไหมแบบ เออแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าก็มีข้อที่ทำได้บ้าง ข้อที่ทำไม่ได้บ้าง ข้อที่แบบเอ๊ะบ้างก็แบบ อะไรวะโรคนี้คืออะไรวะไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรก็มีบ้างนะคะ เออ ประมาณนี้ ในระหว่างที่ทำไปใช่ไหมคะทุกคน ก็ทำไปทำไปก็เหลือบไปหุย เราถึงข้อที่ 70 กว่าๆแล้ว เออ ในหัวเราก็คิดว่าอยากให้มันตัดจบที่ 75 เพราะว่าถ้าตัดจบที่ 75 มันจะมีเปอร์เซ็นต์การผ่าน NCLEX อะค่อนข้างสูง 1 อันที่ 2 คือ ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว คืออยากให้มันตัดจบที่ 75 พอแล้วอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงนะคะทุกคนว่า NCLEX อะมันจะมีทั้งหมดประมาณ 200 กว่าข้อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี 265 ข้อนะคะ การทำข้อสอบอะทุกคน คือระบบอะมันก็จะ circulate คำถามมาให้เราใช่ไหม แล้วก็ให้เราตอบนะคะ มันอาจจะเป็นคำถามที่ง่ายๆก่อน ถ้าเราตอบคำถามที่ง่ายถูกอะมันก็จะ circulate ข้อที่ยากขึ้นมาให้เรา ถ้าเราตอบถูกอีก มันก็จะ circulate ข้อที่ยากขึ้นมาอีกให้เรา ถ้าเราตอบผิด มันก็จะไปเปลี่ยน category เปลี่ยนมาเป็นข้อที่ง่ายกว่า อ่ะ ข้อที่ง่ายลงมาให้เราแทนอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นระบบที่แบบว่าให้โอกาสเรา อยากให้เราตอบถูก ให้โอกาสเราอะไรเงี้ย เราก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เอาจริงๆทำตอนนั้นอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบข้อนี้อะมันง่ายหรือมันยาก เราแค่รู้สึกว่าถ้าข้อไหนที่เราตอบได้อะมันก็คือง่ายสำหรับเราถูกปะเออ แต่เราอาจจะแบบเฮ้ยรู้คำตอบข้อที่มันยากก็ได้ แต่แค่เราแค่รู้คำตอบมันก็คือแปลว่าง่ายสำหรับเรา ดังนั้นอะ จริงๆเราก็ไม่ได้มานั่งคิดอะไรแบบนี้แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คืออธิบายให้ฟังนะคะว่าระบบของ NCLEX มันเป็นยังไง ก็ทำไปทำไป แล้วข้อสอบอะค่ะทุกคนมันจะตัดตอนที่ระบบอะมันมั่นใจแล้วว่าหนึ่งคือเรามีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะ คือระบบมันไว้ใจเราแล้วอะว่าเราตอบถูกเยอะอะไรเงี้ย เราตอบถูก เราจะสามารถปฏิบัติงานพยาบาลได้ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ หรือสองก็คือ เราตอบผิดเยอะมาก ผิดเยอะมาก ผิดจนแบบว่าระบบเนี่ยรู้สึกว่าให้โอกาสไปอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ตัดตกไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย ดังนั้นอ่ะ เวลาที่ข้อสอบมันตัดที่ 75 ค่ะ มันก็จะแปลได้สองอย่างคือ you doing really really good or you doing really really bad ก็คือเหมือนประมาณว่าทำดีก็คือแบบอ่ะผ่านไปเลยดีไปเลย อันนี้เราว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะ หรืออีกอันนึงก็คือ มึงต้องทำแบบแย่แบบแย่มากๆมากๆมากๆอ่ะเออถึงจะแบบว่าตกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราบอกว่าได้อ่านรีวิวมาอะไรเงี้ยเนาะเออ แล้วตอนที่เราทำข้อที่ 74อ่ะทุกคน เราก็ลุ้นเหมือนกันนะอ่ะข้อ 75 ก็ทำพอ 75 เสร็จปุ๊บ มันตัดทุกคน มันตัดทุกคนตอนนั้นน่ะ รู้สึกแบบเฮ้ยแบบใจชื้นขึ้นมานิดนึง เพราะรู้สึกว่า จะได้ไปขี้แล้ว <laughs> รู้สึกแค่นี้ เพราะแบบว่าไม่ไหวแล้ว คือทนไม่ได้แล้ว แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ประเด็นก็คือหลังจากที่มันตัดที่ 75 ปุ๊บอะ มันก็จะเป็น survey review นะคะ survey review question นะคะ มันจะเป็นเหมือนคำถามตัวอย่าง 30 ข้อ ก็ต้องทำ30 ข้อ คำถามตัวอย่าง 30 ข้อ ซึ่งไอ้คำถาม 30 ข้อเนี้ย เราจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะ แต่จำก็ต้องคลิก yes นึกออกไหมไม่อยากจะแบบว่าไปจบระบบไปจบข้อสอบแบบดื้อๆอะไรเงี้ย เออเขาขอให้มาทำเออ ก็ทำให้ก็ได้ ซึ่ง 30 ข้อเนี้ยค่ะทุกคน เขาจะไม่นับ เขาเรียกว่าอะไร จะไม่นับเป็นคะแนนของเรา คือมันเป็นข้อที่แบบว่าเขาแค่ทำ survey เฉยๆ คือไม่มีผลต่อคะแนนของเราอะไรเงี้ย เราก็อ่ะอ่ะโอ้ยต้องทนนั่งทำอีก30ข้อ แต่ตอนนั้นนะทุกคน เรารู้เลยว่าเราอะแค่ปวดท้อง แต่ใจเราอะแบบ ไม่ได้แบบตุบๆๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว คือรู้สึกว่าอ่ะโล่งนิดนึงแล้ว เพราะว่า ต่อให้เราตอบผิดตอบถูกมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วใช่ไหมคะสำหรับ survey question เล่านิดนึงสำหรับ survey question นะทุกคน คือจะรู้สึกว่าระบบอะมันแค่ create แนวข้อสอบที่ จำคิดว่า NCLEX จะเปลี่ยนไปในแนวนี้ คืออ่ะ survey question ที่จำทำนะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนกับ nursing notes นะคะ nursing note ก็คือมันเป็น report ของพยาบาลที่มันเขียนนี่แหละ แล้วก็เอามาให้เรา คือเราต้องอ่านเยอะมากทุกคน แล้วมันก็จะมี assessment ต่างๆ มี lab มีอะไรต่างๆนะคะ คือเราต้องดูแบบว่า detail ดู information ต่างๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนปกติ อันไหนไม่ปกติ ความน่าจะเป็นคืออะไรนะคะ แล้วก็ให้มา เลือกว่า potential diagnosis เพราะว่าเป็น nurse diagnose ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถคิดได้ว่า potential diagnosis ว่า เออคนไข้คนนี้น่าจะเป็นประมาณไหน แล้วเราก็ตอบ แล้วก็ intervention ที่เราจะทำคืออะไร lab ที่จะ monitor คืออะไร ยาที่จะต้องใช้ potential drugs อะไรเงี้ยคืออะไร เออ อันนี้เป็น survey question จามคิดว่านะ NCLEX อะมันอาจจะเปลี่ยนแนวข้อสอบไปเป็นแนวนี้ก็ได้ ซึ่งเอาจริง <laughs> ยาก คือแบบ โอ๊ย เออ คือแบบยาก คือรู้สึกว่าแบบว่าโหยแล้วกูต้องไปทำ NCLEX แบบนี้ คือแบบว่าไม่น่าจะผ่านอะเออ คือมันค่อนข้างแบบว่า comprehensive อะแล้วคือเหมือนรู้สึกว่ามันต้องรู้ทุกอย่างอะค่ะ ถึงจะสามารถตอบถูกได้ เออ นะคะ ประมาณนี้ ก็ทนทำไป แต่ว่าของแจมอะแจมรู้สึกว่าแจมไม่ได้ทำถึง 30 ข้อนะสำหรับ survey question อะเพราะแจมรู้สึกว่ามันตัดที่ประมาณข้อที่ 93 ประมาณนี้ คือแจมอะคือข้อสอบ NCLEX ใช่ไหมแจมตัดที่ 75 ถูกไหมคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะแจมก็ทำแล้วมันก็ตัดแล้วก็แต่มันก็นับข้อให้นะแจมทำถึง 93 ถ้าเกิดว่า 30 ข้อจริงอะมันก็ต้องแบบ 105 ป่ะ เออ แต่เนี่ยคือมันตัดที่ 93 ก็ ตัดเสร็จแล้วก็happy มากแล้วก็เดินออกไปที่จบ <laughs> ประมาณนี้ หลังจากที่จะ <laughs> ทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมสิ่งตอนนั้นอ่ะคือเรา happy ที่สุด เพราะเรารู้สึกว่าเราจะได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วอันนั้นคือแบบว่าเป็นจุดเดียวเลย แต่พอ ในช่วงที่เรามาเข้าห้องน้ำอะค่ะทุกคนในหัวอะ มันก็คิดว่าแบบ ตอบอะไรไปบ้างวะนึกออกปะมีบ้างทุกคนที่แบบว่า เคยไหมเวลาเราทำข้อสอบอะเวลาเราออกมาแล้วปุ๊บสมมติเราทำข้อสอบเสร็จไปแล้วปุ๊บนะเราจะออกมาแล้วก็มาหาคำตอบว่าเฮ้ย สิ่งที่เราตอบไปอะมันถูกปะวะอะไรเงี้ยเหมือนมาหาคำตอบปะต่อให้จะตอบผิดหรือตอบถูก เราก็อยากรู้ว่าเราทำแบบตอบผิดหรือตอบถูกนึกออกปะ คือเมื่อก่อนอะก็ทำบ่อยทุกคนแบบว่าออกมาแล้วก็เช็คคำตอบกับเพื่อน ก็รู้นะว่าคือแก้อะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็คือมาเช็คคำตอบกับเพื่อนอย่างน้อย ถ้าเพื่อนตอบเหมือนกันเราเราก็จะบอกว่าใจชื้นแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เช็คคำตอบกับใครนะทุกคนเพราะว่าคนที่มาสอบอะก็ไม่มีใครรู้จักกันเลย เออ มันมีคำถามอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อว่า คืองงตัวเองมาก งงแบบงงตัวเองมาก เพราะว่าปกติอะจำเป็นคนที่จำข้อสอบแบบ เก่งมาก เป็นคนจำข้อสอบเก่งมากตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราก็จะชอบแบบมาหาอะไรเงี้ย เชื่อว่าออกมา blank ไปเลย blank ไปเลยจำได้ประมาณแบบ5ข้อ6ข้อ เออ5ข้อ6ข้อ แล้วที่เหลือคือจำอะไรไม่ได้เลยว่าเขาถามอะไรบ้าง เขาตอบไปแล้วเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ในภวังค์อะตอนนั้นน่ะก็คือแบบ น้อยมากทุกคนน้อยมากเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเหมือนเราไม่รู้ว่าเราตัวเราทำอะไรลงไปอะเออคือมันช็อกมากเหมือนกัน แล้วก็เราถึงแม้ว่าเราจะจำได้5-6ข้อใช่ไหมทุกคน เราเอามาเช็คแบบเราเอามา search ดูอะ ไอ้5-6ข้อนั้นอะแม่งแบบตอบผิดหมดเลยเว้ย จริงๆ คือ5-6ข้อนั้นคือตอบผิดหมดเลยแล้วคือแบบยิ่งนอยแบบยิ่งนอยไปอีกอะเอาจริงๆนะทุกคนจะมาทำข้อสอบ NCLEX อะ75 ข้อใช่ไหมมันตัดที่75ใช่ไหม75 ข้ออย่างน้อยๆจำต้องจำได้แบบ20-30 ข้อ อันนี้เรื่องจริง คือต้องจำได้แบบ20-30 ข้ออะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยคือแบบ จำได้แค่5-6ข้อ แล้วก็แบบลางๆเลือนๆ แล้วข้ออื่นอ่ะ ก็จำไม่ได้เลยว่าเขาถามเรื่องอะไรบ้าง ไปไล่ดูแบบว่าโรคอะไรเงี้ย เฮ้ยเขาจะถามเรื่องโรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ย คือแบบไม่รู้เลยอ่ะ เออ คือแบบงงตัวเองมาก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นอ่ะ คงแบบ panic อยู่ระดับหนึ่งอ่ะ แล้วคง anxiety มากๆจริงๆอะไรเงี้ย จนแบบว่าบางทีหัวเราแบบอาจจะไม่โฟกัสอะไรเงี้ย ก็เลยนอยมากทุกคน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเราจำไม่ได้อะมันอาจจะแปลว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราอะทำอะไรอยู่ทุกคน คือแบบว่า โหแบบช็อกกับตัวเองมากเลย ก็ตอนนั้นก็คือทำเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ประมวลผลแล้วก็รู้สึกว่าแบบผิดหวังในตัวเองอะไรเงี้ย นอย แล้วก็บอกเจฟฟี่เจฟฟี่ก็เออมารับอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าจะบอกเป็น mental breakdown มันก็ไม่เชิงนะ แต่คือแบบก็เจฟฟี่ก็ถามว่าเฮ้ยแบบข้อสอบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราก็บอกไปเลยว่าแบบว่า ฉันไม่รู้เลยว่าฉันทำอะไรลงไปแบบ ตอนนั้นคือไม่โอเคกับตัวเองมากๆเลยทุกคน แล้วแบบ ก็คือนอยอ่ะ เออ เราก็เริ่ม search เลย ทั้งที่รู้ในใจนะว่า ถ้าข้อสอบมันตัดที่ 75 ข้อ เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะผ่านอ่ะ มันเป็นไปได้ค่อนข้างสูง แต่เราไป search อ่ะ คนที่ตก 75 ข้อมันก็มีนะทุกคน <laughs> มันมีคือข้อสอบตัดที่ 75 แต่ว่าเราอาจจะตอบผิดเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย จนมันระบบมันคิดว่าแบบเออแบบทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย ตัดจบไปเลยดีกว่า มันมีทุกคน เราก็เลยแบบโอ้โหนอยแบบนอยมากเลยอะแล้วปกติอะเวลาที่จำไปฟีนิกซ์ใช่ไหม คือเมืองที่จำอยู่มันเป็นเมืองแบบบ้านนอกอะทุกคนไม่มีห้างแบบเดินช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ก็คือมีแต่แบบเหมือน เป็นห้างแบบ grocery ธรรมดาอะไรเงี้ย แต่ว่าไปฟีนิกซ์มันก็จะแบบมีห้างแบบตื่นตาตื่นใจแบบ H&M Forever 21 แบบช็อปแบบ high end brand อะไรเงี้ยนึกออกปะแต่วันนั้นอะคือรู้ตัวเองว่า down มาก เพราะว่าไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรเลยแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอยากแบบอยากกลับบ้านอยากนอนอยากแบบร้องไห้อะไรเงี้ยขนาดนั้นเลยมันแบบนอยแล้วก็ down มาก นอยแบบนอยมากอะจนต้องแบบไลน์ไปหาแม่ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นระยะ ถ้าเกิดเป็นที่ไทยก็น่าจะประมาณแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ย คิดว่านะเดาเดาแต่ว่าก็คงดึกแล้วอะไรเงี้ย ก็นอยไปแบบก็คือไลน์ไปหาแม่แบบไม่ได้คิดเลยว่าที่เมืองไทยกี่โมงอะไรเงี้ย ก็ไลน์แบบว่า แม่เพิ่งทำข้อสอบเสร็จแล้วแบบรู้สึกเครียดมากเลยแบบว่าไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าอยากจะผ่านอะไรเงี้ยไปบนให้หน่อย เออ บอกให้แม่แบบไปบนให้หน่อยแม่อยู่ไทยนะ บนให้หน่อยจ้า ว่าเออผ่านแหละเออขอให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย คือใครเขาเคย เวลาจะบนอ่ะทุกคนมันก็ต้องบนก่อนสอบนึกออกมาแต่นี่คือแบบสอบเสร็จแล้วแต่ไปบนให้หน่อย บนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรไงขอให้แบบระบบมันแบบเปลี่ยน result อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไลน์ไปบอกแม่ให้แม่บนให้ทุกคน <laughs> ให้แม่บนให้ แต่แม่ก็คือแม่ก็ไม่ตอบนะเพราะตอนนั้นก็คือแบบแม่นอนแล้วอะไรเงี้ย ฟังมาถึงขนาดนี้ทุกคนอาจจะมีความคิดว่าแบบเฮ้ยแบบข้อสอบ NCLEX มันยากขนาดเลยเหรอวะ เอาจริงๆนะ ถ้ามาถามตอนนี้นะจำก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดี เพราะอะไร เพราะก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำอะไรลงไป <laughs> นึกออกปะ จำได้แค่แบบ5-6ข้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้5-6ข้อที่จำออกมาผิดด้วย แต่ที่เหลือจำไม่ได้เลยว่าแบบ ตอบอะไรวะอะไรเงี้ย หรือว่าเขาถามอะไรยังแบบงงงงงงอยู่เลยอะไรเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่าตอบไม่ได้100%ว่ามันยากหรือมันง่ายสำหรับเรา แต่ในความรู้สึกลึกๆนะจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นข้อสอบที่ยากที่สุดที่เคยทำ เอางี้ดีกว่า ไม่ได้เป็นข้อสอบที่ยากที่สุดที่เคยทำ แต่มันแค่เป็นข้อสอบที่เรารู้สึกว่าเรากดดันมากที่สุด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเรา plan ไว้หมดแล้ว เรามีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มีงานแล้วอะไรเงี้ย แล้วคือได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเซ็นสัญญา offer อะไรเรียบร้อยแล้ว รอแค่อีเนี้ยผ่าน NCLEX แค่นั้น เออ เราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ผ่านอ่ะ มันก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนชีวิตก็แบบ stop stun ไปนิดนึงอะไรเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่ากดดันเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ข้อสอบที่ยากที่สุด เออ เอางี้ดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ทุกคนตระหนักก็คือจริงๆแล้วเวลาสอบ NCLEX อะทุกคน expectation ที่เขามีอะมันไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องดีที่สุดได้คะแนนแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแค่เส้นอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเราผ่านไปอะ เออ มันก็คือผ่านนึกออกมาต่อให้เราจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือแบบตรงนี้หรือชิดเส้นเลยอะ ผ่านก็คือผ่าน เพราะว่า result อะมันมีแค่ pass กับ fail นึกออกไหมมันไม่ได้มีว่าเราอยู่ในระดับคะแนนที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ดังนั้นอะ expectation อะมันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้น แต่มันก็มีในระดับหนึ่งนึกออกไหมเออดังนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเรามันต้องผ่านไม่ได้ดิวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบ down มากแบบ down มากโอ้ ไม่ได้แน่เลยอะจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไอการที่เราจำข้อสอบไม่ได้อะคือแบบ panic เลยอะว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบ performance แย่มากๆแน่เลยถึงจำอะไรไม่ได้เลยเพราะเอาจริงขอโมนิดนึงคือเนี่ยผ่านสนามสอบหินหินอะมาหลายสนามแล้วนะอะอันแรกที่แบบรู้สึกว่าแบบ หินที่สุดในชีวิตเลยคือข้อสอบเตรียมอ่ะสอบเตรียมอุดมรุ่นแจมอะสอบใน Impact นะจ๊ะอ่ะตอนนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะสอบใน Impact เนาะก็คือสอบใน Impact กับทุกคน เด็กนั่งเรียงกันอย่างเงี้ยเป็นมดเลยอะเออสอบฮอลใหญ่ๆอะเป็นมดแล้วก็แบบนั่งสอบก็นั่งทำข้อสอบไปอะไรเงี้ยตอนนั้นก็มีความรู้สึก anxiety ในระดับหนึ่งอันนั้นมันก็เป็นแบบ competition จริงๆ เพราะว่ามันเอาคะแนนมา run จริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนสอบมหาวิทยาลัยอะ จริงๆมันก็คะแนน run นะ แต่ว่าด้วยความที่มันสอบ GAT PAT มั้ง เราก็สอบเหมือนสอบเก็บคะแนน แล้วก็เอาคะแนนที่ดีที่สุดมารวมกัน มารวมกับเกรดแล้วก็มายื่นนึกออกปะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเราก็บังเอิญโชคดีว่ามันได้รับตรงพอดีได้ตอนแบบได้มีที่เรียนตอนม.6 เทอมหนึ่งเอาง่ายๆเออก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโล่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอนนั้นน่ะเราต้องไปสอบ admission อ่ะก็คงเครียดมากเหมือนกัน เออ แต่ข้อสอบ NCLEX อะทุกคน มันคือในห้องสอบที่ฉันสอบนะมีประมาณ 12 คนเนี่ย12 คนหรือน้อยกว่านี้ประมาณนี้ ในตอนสอบ NCLEX อะทุกคน คือเราอะไม่ได้แข่งกับใครเลยนะทุกคน เราแข่งกับตัวเอง คือการที่เราจำอะไรไม่ได้เลยอะเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่า performance เราอะ อยู่ประมาณไหน นึกออกไหม กดดันสุดแล้วก็งงตัวเองสุดเหมือนกัน เราอาจจะแก่แล้วก็ได้ทุกคน ถ้าสอบไม่ผ่าน จะเกิดอะไรขึ้นทุกคน ถ้าสอบไม่ผ่านจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่า death sentence ในชีวิตนะ คือมันไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลย คืออเมริกาทุกคนเป็น lands of opportunities นะคะ คือเขาจะให้โอกาสแหละ ถ้าสอบไม่ผ่านก็สอบใหม่ สอบไปเลย สอบได้แบบ unlimited เลยทุกคน แต่ว่าเราจะสอบเลยไม่ได้ ก็ต้องเว้นไป 45 วัน แต่ถ้าสอบไม่ผ่านก็สอบใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่าจะผ่านอะไรเงี้ย มันก็นั่นแหละก็ทำไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ต้องเสียตังค์นึกออกไหมทุกคน เพราะว่าการสอบครั้งนึงก็200กว่าเหรียญ เออ เสียตังค์อีก แล้วก็ถ้าเกิดต้องเข้ามาในเมืองอีกก็คือต้องเสียค่าโรงแรมอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องแบบมานั่งเรียนนั่งอะไรอีกเงี้ย มันเหมือนกับว่าพอเราสอบได้อะมันก็เหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกไปเลยจ้าอะไรเงี้ย แบบว่าเออแบบไม่ต้องอ่านแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว ไม่ต้องเครียดแล้วเพราะว่า ได้ license แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านอะเราก็ต้องแบบมานั่งอ่านมานั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือมานั่งเรียนนึกออกไหมก็ต้องมานั่ง study อีกอะไรเงี้ยก็เป็นก็ความกดดันก็คือไม่มีที่สิ้นสุดง่ายๆประมาณนี้นะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบว่าเออชอบนะแล้วใครที่แบบเรียนพยาบาลอยู่จะสอบอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังเป็นแบบ ไม่ต้องฟังเป็นแนวทางก็ได้ฟังเป็นแบบว่าประสบการณ์ขำๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาแชร์กันนะคะทุกคนก็ทักทายมาได้นะ ถ้าเกิดว่าช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยแต่ไม่ต้องทักมายืมตังค์นะไม่มี <laughs> เออ นะคะ ถ้าทักมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเออถามได้เลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 47 แล้ว วันนี้วันที่ 28 January นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบทำวิดีโออะไร แต่ว่าก็ทำเมื่อว่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าต้องแพ็คของย้ายบ้านหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ละกัน โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไป โอ้ Happy New Year's นะคะ